เมตตาธรรมค้ำจุนโลก สุขสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผล โปรดบังเกิดมีกับ FC แม่นกน้อยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราพามาชม น้ำเงินไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งมีไม้สักนะคะ แล้วก็ไม้ เยอะแยะมากมายสวยงามเลยนะคะ FC นี่เป็นโต๊ะหมู่บูชาค่ะ เป็นไม้สัก นะคะ ชิ้นใหญ่เลยนะคะ ยาวเกือบ3 เมตรแล้วค่ะอีกชุดหนึ่งยาว4 เมตรทีเดียวค่ะ FC สวยงามมากเลยนะคะ เป็นงานไม้แกะสลักนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์มากมายหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้แม่นกน้อยก็ไป บูชา นะคะ จะเหมือนว่า เจดีย์ก็ไม่ใช่ เป็นศาลพระภูมิก็ไม่ใช่นะคะ เป็น เรือนไทยน้อยนะคะ เป็นเรือนไทยของท่านเจ้าพระยานะคะ ของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่ถวายที่ดินให้กับวัดนะคะ ซึ่ง เขามีศาลเก่าแก่โบราณอยู่ที่วัด แล้วก็ผุพังไปนะคะแม่นกน้อยก็เลยได้แจ้งกับท่าน พระอาจารย์ท่านมหาว่าเดี๋ยวเราจะบูชานะคะ บ้านน้อยหลังใหม่ไปให้ท่านเจ้าพระยานะคะ พร้อมทั้งครอบครัวของท่านตั้งไว้ที่เดิมแทนนะคะ ซึ่งบ้านหลังเก่าซึ่งผุพังไปนะคะ เราก็อยากไปสร้างตั้งไว้ให้กับ รุ่นปู่ย่าตายาย ซึ่งเขาได้ตั้งไว้นะคะ ก็เลยได้มาสั่งสร้างที่นี่นะคะ ในวันนี้ก็มาชมงานไม้เฟอร์นิเจอร์มากมายเลยนะคะ น้ำเงินไม้เก่า ไม้เก่าจริงๆนะคะ เขาก็จะรับซื้อไม้เก่าบ้านเก่าเรือนเก่านะคะ แล้วก็มา ทำการแกะสลักตกแต่งใหม่สวยงามมากทีเดียวนะคะ เป็น ช่างที่มีฝีมือสวยงามละเอียดมากมายเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไม้สักค่ะ เป็นเตียงนะคะ ลายกินรี แล้วก็ลายพญานาคนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่างฝีมือปราณีตนะคะ ละเอียดมากในการแกะสลักนะคะ แล้วก็เป็นกระจกนะคะ กระจกวิเศษบอกข้าเถิด <laughs> นะคะ สวยงามเลยนะคะ FC ใครผ่านไปผ่านมานะคะ เลยอำเภอวังทองมานิดนึงแล้วก็จะเข้าสู่เขตเมืองพิษณุโลกนะคะ อยู่ระหว่างตำบลสมอแขกับตำบลวังทองนะคะ ก็อยู่ติดถนน ใหญ่เลยนะคะ สายเข้าเมืองพิษณุโลกนะคะ น้ำเงินไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งเป็นไม้แห้งนะคะ เป็นไม้แห้งเลยเป็นไม้เก่าจริงๆนะคะ เราก็บุกรุยเข้าไปถึงใน พื้นที่ด้านหลังด้านอะไร ซึ่งมีไม้ เรือนเก่าที่พี่เขาไปซื้อมาแล้วก็นำมาประกอบนะคะแล้วก็ทำการแกะสลักไม่ว่าจะเป็นวงกบประตูนะคะรับสั่งทำได้หมดหรือว่าจะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ บ้านทรงไทยนะคะรับทำหมดเลยนะคะแล้วก็สวยงามด้วยงานฝีมือละเอียดแล้วก็การให้สีลงสีนะคะสวยงามมากๆเลย การให้สีก็มีหลายแบบนะคะสีเงาสีด้านแล้วก็สีลงแป้งนะคะหลายอย่าง อาชีพเดิมแม่น้องน้อยนะคะก็คือทำตู้ไม้สักลายฉลุขายแล้วก็ทำกรอบรูปกรอบกระจกนะคะแกะสลักขายเมื่อก่อนนี้ก็เคยไปวางที่ห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์อาเขตสมัยก่อนท็อปแลนด์พลาซ่านะคะซึ่งเป็นห้างใหญ่ที่สุดของจังหวัดพิษณุโลกแม่น้องน้อยก็จะมีงานเฟอร์นิเจอร์ของแม่น้องน้อยไปวางขายเหมือนกันนะคะสมัยก่อนนะคะแต่ว่าพอเราอายุเยอะมากนะคะ งานแกะสลักต่างๆเนี่ยนะคะต้องใช้สายตาเพราะว่าแม่น้องน้อยสมัยก่อนจะถนัดใช้จิ๊กซอว์งานแกะสลักนะคะจะมีความชำนาญทางด้านนี้เลยแล้วก็การลงสีย้อมสีให้สีคือทำด้วยตัวเองเลยนะคะจะถนัดงานด้านนี้มากแต่พอเราอายุมากนะคะแล้วก็กลิ่นของสีอะไรต่างๆนะคะเราพออายุเยอะเราก็จะแพ้กลิ่นประมาณนั้นนะคะแต่ตอนทำใหม่ๆเราก็หอมนะคะชอบ นะคะแล้วก็เราก็เลยหยุดทำแล้วก็มาปรับเปลี่ยนอาชีพใหม่ของเรานะคะซึ่งร้านที่มาดูของร้านน้ำเงินเนี่ยนะคะเป็นงานไม้เก่าแกะสลักลายโบราณสวยงามมากมายเลยนะคะสำหรับผู้ที่ชอบงานไม้ชอบสะสมชอบงานประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงมีหมดเลยนะคะสวยงามแล้วก็ส่งทั่วประเทศด้วยนะคะเราเห็นโต๊ะหมู่บูชาซึ่ง2 เมตรกว่ากับ4 เมตรเนี่ย ชอบใจมากๆเลยนะคะมีโอกาสก็คงจะได้ ไปซื้อมาแล้วก็มาตั้งไว้แน่นอนเลยนะคะเพราะว่าเราชอบงานไม้ซึ่งเป็นดูแล้วจะขรึมแล้วก็ดูแล้วจะมีมนต์ขลังนะคะงานไม้ จะสวยงามแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นไม้ ที่มีลวดลายเนี่ยนะคะดูแล้วเราก็จะแบบ ชอบอะนะคะ อันนี้นะคะน้ำเงินไม้เก่านะคะถ้าผ่านอำเภอวังทองจะเข้าสู่เมืองพิษณุโลกอยู่ด้านซ้ายมือนะคะอยู่ตรงแยก CP ค่ะ FC นะคะก็ไป แวะซื้อแวะชมแวะดูกันได้แล้วก็สั่งผลิตได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงนะคะเก้าอี้ต่างๆนะคะโต๊ะหมู่บูชาชุดเล็กชุดใหญ่โต๊ะอาหารเนี่ยค่ะแม่น้อยชอบชุดนี้มากเลยนะคะอันนี้อยู่ส่งกรุงเทพมหานครนะคะเนี่ย ชุดนี้4 เมตรนะคะโต๊ะหมู่บูชาซึ่งทำหลายชั้นมากๆเลยนะคะซึ่งหรูมากๆเลยแม่น้อยชอบก็เดินไปถึงด้านในด้านหลังเลยนะคะกว่าจะกลับได้นะคะรีบรีบแต่เหมือนจะไม่รีบยังไงไม่รู้เดินวนไปทั่วร้านของน้ำเงินไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะคะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชมแยก CP ก่อนเข้าเมืองนะคะก็รีบมาดูงานนี่นะคะ FC เพราะว่า รีบฉาบรั้วให้เสร็จเพราะว่าหลังจากฉาบรั้วเสร็จเนี่ยเราจะเข้าแบบ เพื่อทำการเทถนนเพราะว่าเราวางท่อเรียบร้อยแล้วนะคะวางท่อระบายเรียบร้อยแล้วทำบ่อพักนะคะบ่อพักเสร็จในวันนี้เราก็จะเข้าแบบนะคะเข้าแบบเพราะว่าเราจะต้องเข้าแบบขอบถนนแล้วก็เว้นไว้ประมาณ50 เซนไม่เกิน60ที่เว้นไว้ก็คือ เว้นไว้เพื่อเสาไฟฟ้าแล้วเว้นไว้เพื่อวางท่อน้ำประปานะคะเราก็เลยงานก็เร่ง เคร่งเครียดกัน <laughs> นะคะเพราะว่าแม่นกน้อยก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะคะหลายหน้างานแล้วก็ไปดูแลคุณพ่อด้วยดูแลญาติด้วยนะคะที่ไม่สบายกันอยู่นะคะหลายจุดเราก็เลยแวะตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งไปวิ่งมารอบวนรอบ หน้างานด้วยนะคะหลายหน้างานแม่นกน้อยก็เลยต้องไป ตรวจ เช้าสายบ่ายเย็นนะคะกันตลอดเวลาแล้วก็เราจะทำการ ปูกระเบื้องกันแล้วด้วยนะคะแล้วก็เลยต้องเร่งฉาบเพราะว่าฉาบผนัง รั้วเสร็จแล้วก็ต้องปูกระเบื้องรอบบ้านหมดแล้วค่ะคราวนี้เป็นการเก็บงานรอบสุดท้ายปูกระเบื้องเสร็จ ประกอบประตูหน้าต่างสีเสร็จเรียบร้อยประกอบไฟเป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่าไฟนี่เราต้องไม่มีฝุ่นละอองนะคะ FC ก็คือทำงานเป็นขั้นตอนเป็น step นี่ก็ติดบัวเสาแล้วนะคะพอติดบัวเสาแล้ววันนี้เราก็จะต้องปูกระเบื้องกันในวันพรุ่งนี้นะคะปูกระเบื้องเสาโชว์นะคะซึ่งน้องเฟิร์สก็ไปสั่งมาเองนะคะเจ้าของบ้านไปเลือกเองนะคะเราก็ตามสบายนะคะตามใจผู้อยู่เลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปเลือกสีเลือกลายเลือก
ขาหนังขาเข่า
ทุกอย่างที่ถูกใจนะคะด้านหน้ารั้วที่เราขัดหยาบไว้เนี่ยนะคะก็คือเตรียมไว้ปูกระเบื้องเช่นกันนะคะสำหรับรั้วหน้าบ้านทุกหลังแม่น้องน้อยจะปูกระเบื้องนะคะเพื่อเวลาฝุ่นละอองหรือว่าฝนตกน้ำกระเด็นมาก็จะไม่เปื้อนไม่สกปรกเช็ดล้างได้นะคะ อันนี้ก็เตรียมตีผัง นะคะตีผังวางแบบนะคะเพราะว่าเราจะเทถนนกันนะคะสูงประมาณ20เซนเลยนะคะถนนเรานะคะซึ่งเขาบอกว่าสูงประมาณ15เซนหรือ18เซนก็ได้แม่น้อยก็เท20เซนไปเลยนะคะเพื่อความแข็งแรงอยู่กันชั่วลูกชั่วหลานค่ะอันนั้นก็ในหน้างานแรกนะคะอันนี้ก็มาส่งงานที่บ้านอาจารย์ประภัยศรีอาจารย์อานนท์และอาจารย์สมร เพราะว่านะคะเราฉาบเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วคราวนี้เราก็มา ฉาบฝ้าค่ะนะคะ เพราะว่าเป็นฝ้ายิปซัมเราก็จะต้องเก็บงานฉาบงานรอยต่อต่างๆ แล้วหลังจากที่ขัดเสร็จเรียบร้อยเราจึงจะทาสีฝ้าก่อนอันดับแรกสำหรับสีผนังบ้านนะคะ เรายังทาไม่ได้ FC เห็นไหมคะ ความชื้นที่ผนังนะคะที่ยังมี ลวดลายของอิฐให้เห็นอยู่ก็คือว่าความชื้นของผนังยังมีอยู่ ยังไม่สามารถที่จะทำการรองพื้นได้เห็นไหมคะ เพราะยังมีความชื้นอยู่ เราก็เลยต้องทาขัดทาเฉพาะฝ้าแล้วก็เตรียมกวาดพื้นทำความสะอาดแล้วก็ล้างพื้นให้หมดเลยก่อนที่ผนังแห้งแล้วพื้นก็แห้งเราก็จะได้ รองพื้นสีนะคะ สีรองพื้นผนังบ้านได้ ส่วนในครัวขัดหยาบไว้เพื่อปูกระเบื้องทั้งหมดนะคะ ในการขั้นตอนของแม่น้องน้อยก็มาส่งงานบ้านท่านอาจารย์ประไพศรีนะคะว่าเราฉาบฝ้าแล้วนะคะ วันนี้ก็เราก็ทำการเก็บกวาดทำความสะอาด แล้วเราก็จะล้างพื้นนะคะ ฉีดพื้นฉีดผนังไล่ฝุ่นละอองทั้งหมดนะคะ เพื่อรอให้แห้งดีแล้วเราก็จะจึงทาสีรองพื้นเป็นลำดับต่อไปนะคะ แต่ว่าช่างก็สามารถที่จะมาทาเชิงชายแล้วก็ฝ้าภายนอกได้ เพราะว่า เป็นงานที่แห้งแล้วนะคะ ความชื้นไม่มีแล้ว แต่ว่าภายในนะคะจะเห็นความชื้นอยู่ที่ผนังอยู่ ยังไม่สามารถที่จะรองพื้นได้ แม่น้องน้อยจะใช้เวลาอีกประมาณ10 กว่าวันนะคะ รอให้เขาแห้งสนิทดี เพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ เพราะว่าน้ำยังระเหิดระเหยออกจากผนังไม่หมด ห้ามรองพื้นห้ามทาสีเป็นอันขาดค่ะ FC อันนี้เป็นช่องที่ว่าช่อง service นะคะ ช่อง service โดยภาพรวมเนี่ยเราจะเก็บ ซ่อนไว้นะคะ ในมุมของห้องน้ำในบ้าน เพราะว่าถ้าไว้ด้านนอกก็จะมองเห็นช่อง service ก็คือหมายความว่าจะนำไว้ทำไว้เพื่อเราจะปีนขึ้นไปนะคะ ประกอบสายไฟเดินสายไฟหรือไปจ้ำสายแอร์ต่างๆนะคะ ก็เตรียมเป็นช่อง service ไว้นะคะ ให้กับบ้านท่านอาจารย์ประไพศรีแล้วก็ต่อมานะคะ มาที่บ้านท่านผอ.เพราะว่าเราเตรียมจะติดบัวหน้าต่างกันแล้วนะคะ ขณะนี้ช่างก็ทำการลองสีพื้นบ้านนะคะ โดยรอบแล้วนะคะ ทั้งภายนอก แล้วก็เชิงชายฝ้าภายนอกนะคะ ทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รองพื้นผนังไว้นะคะ ทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายนอกก็ลงสีจริง1รอบนะคะ ส่วนภายในนั้นรองพื้นไว้เฉยๆ เพราะว่าลำดับต่อไปเราจะเริ่มปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าท่านผอ.ได้มารับรายละเอียดเกี่ยวกับกระเบื้องต่างๆ ในวันพรุ่งนี้ท่านผอ.แล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะไปสั่งกระเบื้องนะคะ พอกระเบื้องมาเราก็จะปูนะคะ ทั้งภายในภายนอกโดยรอบเลย เพราะว่าได้จดรายละเอียดแล้วก็เขียนข้อมูลไปแล้วว่าห้องไหนใช้เท่าไรเท่าไรเราก็เขียนแยกไปนะคะ เผื่อว่าบางท่านชอบห้องนี้สีนี้ห้องนี้สีนี้นะคะ เราก็เลยวัดแยกเป็นห้องๆเป็นโซนๆให้ไป นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกได้ตามอัธยาศัยปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ผูกอู่ตามใจผู้นอนค่ะ FC เพราะฉะนั้น อะไรก็ได้ที่ถูกใจผู้อยู่นะคะก็ได้บอกไว้เสมอว่าในการไปเลือกกระเบื้องนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ไปเลือกกัน2คนตกลงกัน2คนถ้าหากว่า พาไปหลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นเยอะๆเดี๋ยวเจ้าของบ้านจะเกรงใจผู้แนะนำก็เลยไม่กล้าที่จะเลือกเองก็เลยแนะนำให้ไปเฉพาะบุคคลที่สามารถตัดสินใจได้อันนี้ก็เป็นฝ้านะคะฝ้าที่เราได้ ใช้แผ่นลายล่องวีนะคะเป็นลายไม้นะคะที่โรงรถบ้านท่านผอ.นะคะก็ทาสีเป็นที่เรียบร้อยเหลือก็เฉพาะติดบัวขอบบนขอบล่างเท่านั้นเองนะคะในการเก็บสีนะคะก็ ช่างสีก็คุณหนุ่ยนะคะและครอบครัวนะคะคุณหนุ่ยคุณต้อยแล้วก็ลูกชายนี่ทำงานเป็นระบบครอบครัวนะคะที่นี่ แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็นำกล่องโฟมนะคะนำไม้ไผ่แล้วก็นำกระเบื้องแผ่นเรียบที่เราเหลือจากหน้างานไม่ได้ใช้เพื่อเตรียมมาเพาะชำต้นไม้นะคะที่สวนเกษตรปลอดสารที่แม่น้องน้อยได้ถมดินไว้นะคะเราก็เลยให้พี่ชายช่วย เตรียมขนวัสดุอุปกรณ์นะคะเกี่ยวกับการเพาะชำ ถ้าเราเพาะชำไปกับพื้นก็อย่างที่บอกนะคะมีหอยมีแมลงมีอะไรต่างๆมาเราก็เลยใช้กล่องโฟมมาเพื่อจะทำการเพาะชำเมล็ดพันธุ์ต่างๆก่อนนะคะก่อนที่จะรอให้เขาโตขึ้นมาแล้วเราก็จะขยายลงไปปลูกที่พื้นดินนะคะก็เป็นหน้างานของแม่นกน้อยนะคะวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างก็มาเล่าให้ FC ได้ฟังกันแล้วก็ส่งงานให้กับ นะคะผู้มีอุปการะคุณที่ให้ความไว้วางใจให้แม่นกน้อยได้สร้างบ้านให้นะคะก็มาส่งงานให้ตรวจนะคะในการที่ท่านอยู่ไกลนะคะอยู่แพร่อยู่สุโขทัยนะคะอยู่หลายๆพื้นที่ท่านก็สามารถที่จะตรวจงานที่ช่อง YouTube ของแม่น้องน้อยก็สมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ FC ในการทำงาน ในการรวดเร็วสมัยก่อนกว่าจะเจอกันกว่าจะคุยกันได้นะโทรเลขเอ่ยโทรศัพท์เอ่ยแต่เดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะใช้เวลาปรี๊ดเดียวไม่กี่นาทีเราก็สามารถคุยรายละเอียดกันได้ชัดเจนนะคะก็ให้ FC ช่วยตรวจงานแม่น้องน้อยด้วยพร้อมๆไปกับผู้มีอุปการะคุณที่ได้สั่งงานสั่งการสร้างบ้านมากับทีมงานแม่นกน้อยนะคะเราก็ตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะติกันได้นะคะไม่ต้องชมอย่างเดียวค่ะ FC ค่ะขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีและมิตรภาพที่แสนดีนะคะที่ FC นะคะหลายประเทศทั่วโลกที่เป็น FC แม่นกน้อยนะคะที่กรุณากดติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงกันมาโดยตลอดนะคะก็ส่งกำลังใจมาให้กันตลอดส่งกำลังใจให้แม่นกน้อยให้กับครอบครัวให้กับคุณพ่อต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมนะคะ ผ่านมาจังหวัดพิษณุโลก แวะน้ำเงินไม้เก่าเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้เลือกมากมายนะคะ ไม่มีค่าโฆษณานะคะ แต่ว่างานมีผลงานดีฝีมือเยี่ยมเราก็เลยแนะนำให้การสนับสนุนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมบ้านสวนอุดมสุขแม่น้องน้อยด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ FC ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวัณโณสุขังพลัง มีสตังค์กระเป๋าโตๆทุกๆท่านนะคะ